มีใครเคยได้ยินชื่อผ้า Coolplus กันไหม แล้วผ้า Coolplus คืออะไร cool จริงหรือเปล่า วันนี้หญิงมีคำตอบค่ะ จริงๆ แล้วนะคะว่ามีอีกหลายแบรนด์เลยที่เขาใช้ชื่อแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dry Balance Dry Fit หรือว่า Dry Tech นะคะ แล้วก็มีอีกมากมายหลายชื่อเลยล่ะค่ะทุกคน แต่วันนี้ค่ะเราจะหยิบเรื่องนี้มาคุยกันค่ะสำหรับผ้าที่ระบายอากาศได้ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ก็คือเสื้อ Coolplus ของ PMK ค่ะ ผ้า Coolplus คืออะไร จริงๆ แล้วนะคะ ทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นผ้าผสมกันค่ะ แต่ว่าผ้า Coolplus เนี่ยจะมีนวัตกรรมพิเศษก็คือการถักทอแบบ สอง ชั้นนั่นเองนะคะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยรู้สึกถึงความเย็นสบายมากขึ้นค่ะ โดยโครงสร้างด้านนอกกับด้านในจะมีความแตกต่างกันค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเกรดผ้าของ Coolplus จะมองเห็นโครงสร้างที่แตกต่างกันทั้งสองด้านนะคะ แนะนำให้ทุกคนมองหาสัญลักษณ์นี้เลยค่ะ นี่ก็คือป้าย Coolplus การันตีของแท้แน่นอนของ PMK ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าที่ใส่อยู่เนี่ยเป็น Coolplus จริง ๆ หรือเปล่า สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราสวมใส่เนี่ยผิวสัมผัสของเราเนี่ยจะมีความแห้งไวใส่สบาย และเนื้อผ้านะคะจะไม่ขึ้นขุยขึ้นเม็ดตลอดการใช้งานเลยล่ะค่ะ เรายังสามารถทดสอบได้ง่าย ๆนะคะ จากการ test การระบายเหงื่อนั่นเองค่ะ โดยให้เจ้า dropper ตัวนี้นะคะ ทดแทนการเป็นเหงื่อของเราค่ะ และเมื่อเราหยดลงไปนะคะ กับผิวผ้าด้านในที่สัมผัสกับตัวเรา ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า เนื้อผ้าตัวนี้มีการระบายอากาศได้ดีหรือไม่ค่ะ คราวนี้มาดูภาพจำลองแบบเร็วๆกันดีกว่าค่ะ ระหว่างผ้าโพลีเอสเตอร์ทั่วไป และผ้า Coolplus ทอสองชั้นของเรา ด้านนอกนะคะเป็น cotton และด้านในเป็นไมโครไฟเบอร์ จะเห็นได้ชัดว่า Coolplus แห้งไวมากๆค่ะทำให้เรารู้สึกสบายผิวเวลาสวมใส่ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงความยับและการอยู่ทรงล่ะ ระหว่าง Coolplus และ cotton จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมา test กันค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะลองจับเสื้ออย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารอยยับเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากๆเลยล่ะค่ะ คราวนี้เรามาลองดูความยับของ cotton กันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ พอหลังจากที่เราจับเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีรอยยับชัดเจนเลยล่ะค่ะ สรุปเสื้อ Coolplus ของ PMK เป็นนวัตกรรมการทอสองชั้นนะคะ ทั้งแห้งไวใส่สบายไม่ขึ้นขุยง่ายแล้วก็อยู่ทรงสวยด้วยล่ะค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าหากเรามีเสื้อที่ใส่สบายอยู่ทรงได้ตลอดทั้งวันนะคะ ก็จะทำให้เราดูดีและมั่นใจขึ้นด้วยล่ะค่ะ ใครที่สนใจสั่งผลิตเสื้อทีมเสื้อยูนิฟอร์มนะคะ ผ้า Coolplus ของ PMK Polomaker รับขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ ตัวเท่านั้นค่ะ สามารถติดต่อเราได้เลยตามข้อมูลด้านล่างนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
PMK Brand is everywhere.